สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ในช่วงห้องเรียนออนแอร์ พบกับครูอาจารย์น้ำฝน นาสวาสดิ์ในวิชาฟิสิกส์เช่นเดิมค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่เนี่ยเราเรียนรู้มาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเคลื่อนที่แนวตรงที่เป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวตรงที่เป็นการเคลื่อนที่แบบแนวดิ่งกันบ้างนะคะ คราวนี้ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบแนวตรงอะค่ะ เราจะเรียนเฉพาะแรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ในแนวตรงที่ไม่คิดนะคะ แนวดิ่งเนี่ยที่ไม่คิดแรงต้านอากาศนะคะ ซึ่งแรงแรงนั้นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกเท่านั้นนะคะ ดังนั้นในในการคิดแบบชั้นมัธยมปลายเนี่ยนะคะ จะไม่คิดแรงต้านอากาศเลยนะคะอ่ะแรงที่ดึงเนี่ยก็จะมีเฉพาะน้ำหนักของวัตถุอย่างเดียว คราวนี้สูตรในการคำนวณเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเป็นน้ำหนักของวัตถุที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้เนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีสูตรคล้ายๆกับการเคลื่อนที่ในแนวราบที่เป็นการเคลื่อนที่แบบมีความเร่ง เด็กๆพอจำได้ไหมว่ามีกี่สูตรเอ่ยในการเคลื่อนที่แบบแนวราบที่มีความเร่งนะคะ เราเรียกเขาว่าห้าสูตรการเคลื่อนที่นะคะอ่ะซึ่งเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในห้าสูตรการเคลื่อนที่นี้นะคะ เอ๊ะ มันมีตัวอะไรที่มันแปลกไปจากการเคลื่อนที่ในแนวราบที่มีความเร่งนะคะ ตัว G นะ เป็นตัว G ในการเคลื่อนที่แบบแนวราบเนี่ยเขาจะใช้ตัว A แต่ถ้าเป็นแนวดิ่งเนี่ยใช้ตัว G นะคะ ตัว G เนี่ยหมายถึงอะไร ตัว G นะคะหมายถึงความเร่งโน้มถ่วงนะของดาวเคราะห์ดวงนั้นๆ ซึ่งตอนนี้เราคำนวณดาวเคราะห์ที่เราปล่อยวัตถุก็คือโลกนะคะ ดังนั้นค่า G เนี่ยก็คือค่า gravity ของโลกนะคะ จริงๆแล้วค่าที่ที่ใช้กันแบบ โดยที่แบบถ้าเรามีเครื่องคิดเลขเนี่ย เก้าจุดแปด ได้เลยนะ หรือถ้าไม่มีเครื่องเลขก็ก็ใช้ เก้าจุดแปด ได้แต่จะคิดยากนิดนึง แต่ในระดับชั้นม.ปลายเนี่ยเราสามารถให้ใช้เป็น สิบ ได้นะ เพื่อให้การคูณเลขง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นเราจะนิยมใช้ค่า G เป็น สิบ กันนะ หน่วยของเขาก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสอง หน่วยเดียวกับความเร่งเลยนะ คราวนี้ การแทนค่าใน ห้า สูตรนี้นะคะ ห้า สูตรการเคลื่อนที่เนี่ยนะ การแทนค่าแน่นอนจะต้องมีในเรื่องของทิศทาง เราจะให้ทิศทางไหนเป็นทิศทางหลักในอันนี้จะให้ทิศของ u หรือความเร็วต้นนะแต่คราวนี้ถ้าบางคนบอกว่าแล้วถ้าอยากจะให้ทิศของ g เป็นทิศหลักได้ไหมได้ค่ะนะจริงๆแล้วการกำหนดทิศทางเนี่ยจะให้ทิศของใครเป็นหลักก็ได้แต่เราต้องใช้หลักการนั้นตลอดไปนะคะในการที่เราจะคำนวณนะเช่นถ้าสมมติบางคนใช้ทิศของ u เป็นหลักอ่ะอย่างการโยนวัตถุขึ้นอย่างเงี้ย u จะมีทิศขึ้นแต่ g หรือ gravity เนี่ยทุกคนรู้ว่ามีทิศลงพื้นนะคะ g ก็ต้องมีค่าเป็นลบ แต่ถ้าเราใช้ g เป็นค่าหลักอ่ะถ้าเราใช้ g เป็นค่าหลักใช่ไหมโยนวัตถุขึ้นนะคะ u ก็จะมีทิศขึ้นเออแต่ g มีทิศลงอย่างเงี้ย u ก็ต้องติดลบแทนนะคะคือการกำหนดทิศทางอ่ะมันเป็นการแบบให้รู้ในเรื่องของเวกเตอร์เท่านั้นว่าเราจะแทนค่าแบบเวกเตอร์นะคะคราวนี้ห้าสูตรการเคลื่อนที่เนี่ยครูคิดว่าเด็กๆอ่ะจำได้จากการเคลื่อนที่แนวราบแล้วนะคะแค่เปลี่ยนตัว A เป็นตัว G เท่านั้นนะที่เหลือเนี่ยก็คิดคล้ายๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่าเนาะตัวอย่างโจทย์ข้อแรกนะคะข้อแรกเขาบอกว่า เขาทำการปล่อยลูกบอลเอาขอโทษเขาปล่อยบอลลูนนะคะลอยขึ้นไปในอากาศด้วยความเร็วคงที่อ่ะ บอลลูนนะคะปล่อยขึ้นไปด้วยความเร็วคงที่คราวนี้พอหลังจากปล่อยบอลลูนแล้วเนี่ย เคลื่อนที่ขึ้นไปได้สามสิบวินาทีค่ะอ่ะปล่อยระเบิดลงมานะเขาถามว่านานกี่วินาทีลูกระเบิดจึงจะตกถึงพื้นคำถามของครูก็คือบอลลูนหรือลูกระเบิดคะที่เป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่ง เออบอลลูนหรือระเบิด อ่ะบอลลูนเนี่ย มี เอ็ม จี กระทำไหมมีแต่ว่าเขาไม่ได้เคลื่อนที่ด้วย เอ็ม จี นะคะเขาเคลื่อนที่แบบ ความเร็วคงที่เขามีเชื้อเพลิง นะสิ่งที่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งในโจทย์ข้อนี้ก็คือลูกระเบิดนะคะแต่ว่าลูกระเบิดเนี่ยเขาเคยอยู่ในบอลลูนมาก่อนตามหลักการที่ว่าวัตถุใดที่อยู่ในกรอบอ้างอิงที่มีการเคลื่อนที่นะคะคือบอลลูนเนี่ยเป็นกรอบอ้างอิงของระเบิดนั่นเองนะเจ้าเจ้าระเบิดเนี่ยก็จะมีความเร็วเท่ากับบอลลูนนะคะะเดี๋ยวครูวาดรูปให้เด็กๆดูนะ รูปก็คือเอ่อเป็นบอลลูนเนาะ แล้วก็มีการลอยขึ้น อ่าคราวนี้การที่บอลลูนลอยขึ้นไปด้วยความเร็วคงที่นะคะอ่ะครูใช้เป็นตัว V เลยเพราะว่าความเร็วมีค่าเดียวของบอลลูนห้าเมตรต่อวินาที ลอยขึ้นไป สามสิบวินาที เออ อันนี้เด็กๆรู้ไหมว่าเขาลอยขึ้นไปสูงเท่าไหร่ลูกระเบิดถึงตกลงมา อ่าบางคนรู้แล้วแล้วเราจะใช้สูตรอะไรในการคำนวณนะคะเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เนาะดังนั้นเรามีอยู่สูตรสูตรเดียวเลยค่ะ v เท่า s ส่วน t s ก็เลยเป็น v คูณ t อ่า นะห้าคูณสามสิบนะคะห้าคูณสามสิบก็ได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรทำให้เรารู้ว่าณจุดที่นะคะจะทำการปล่อยระเบิดอะตอนนั้นบอลลูนอยู่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากพื้นดินนะคะอ่ะเขาทำการปล่อยลูกระเบิดลงมา อ่าปล่อยลูกระเบิดลงมา ปล่อยลูกระเบิดลงมาคราวนี้ลูกระเบิดจะมีความเร็วเท่ากับบอลลูนนะคะเพราะว่าเขาถูกปล่อยออกมาจากบอลลูนลูกระเบิดจะมีความเร็ว เท่ากับห้าตอนเริ่มต้นนะเป็นความเร็วต้นเจ้าลูกระเบิดอันเนี้ยนะจะมีความเร็วต้นนะเท่ากับบอลลูนก็คือห้าอ่ะครูจะเขียนไว้ด้านข้างเนาะอันนี้ของลูกระเบิด อ่ะลูกระเบิดมีความเร็วเป็นห้าเมตรต่อวินาทีทิศขึ้นนะคะทำไมถึงเป็นทิศขึ้นเพราะบอลลูนลอยขึ้นนะคะความเร็วของลูกระเบิดที่หลุดออกจากบอลลูนก็จะมีทิศขึ้นเช่นเดียวกันอ่ะเราทราบอะไรอีกบ้างเราทราบอะไรอีกบ้างเราทราบ gravity gravity นะคะจะไม่บอกเลยตัว G นะคะสำหรับข้อนี้ G U มีทิศขึ้น G มีทิศลงดังนั้นเราต้องแทน G เป็นลบสิบลบสิบอ่ะแล้วเราทราบอะไรอีก เราทราบอะไรอีกคือถ้าเป็นแนวการเคลื่อนที่เนี่ยเขาจะต้องขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ตกลงมาที่พื้นนะคะเขาก็ถามว่าเนี่ยแหละตกลงมาที่พื้นเนี่ย ใช้เวลาตกเท่าไหร่ นะ เคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ตัวแปรสุดท้ายที่เขาอยากรู้เนี่ยคือ t นะเท่ากับเท่าไหร่อ่าเด็กๆคะนี่ตัวแปร s เรารู้ว่าพอเราคิดแบบเวกเตอร์นะคะคิดแบบเวกเตอร์คือคิดแบบการกระจัดนะดังนั้นถึงแม้ว่าเจ้าตัวลูกระเบิดอ่ะมันจะลอยขึ้นใช่ไหมเออแต่เราคิดแบบการกระจัดนะคะก็เหมือนแบบ ดูแค่ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนจุดสิ้นสุดอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้ดังนั้นเจ้าตัวการกระจัดนะของลูกระเบิดเนี่ย จึงเป็นลบหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะทำไมถึงเป็นลบ ทำไมถึงเป็นลบเพราะว่าการกระจัดเนี่ยวัดลงมา แต่ว่าตัว u วัดขึ้นไปถ้าเราใช้หลักการว่าเราตัว u เป็นเป็นหลักนะคะอะไรที่มีทิศลงเราต้องให้เป็นลบหมดในที่นี้ก็คือ g กับ s นะหลังจากนี้เราได้ละ u g s หา t อ่ะสูตรไหนคะ สูตรไหนคะเด็กๆสูตรไหนดีก็ต้องสูตร s เนาะสูตร s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ gt ยกกำลังสองนะ gt ยกกำลังสองนะคะอ่ะก็ค่อยๆแทนค่าลงไปนะคะอย่าลืมด้วยค่าบวกค่าลบลบหนึ่งร้อยห้าสิบนะ u เป็นห้าแล้วก็ t นะคะบวกหนึ่งส่วนสองนะ g เป็นลบสิบนะคะแล้วก็ t กำลังสอง อ่ะ ตรงนี้เด็กๆก็จะได้เป็นลบ ห้าที คราวนี้เราต้องเราเห็นแล้วว่ามันเป็นสมการกำลังสองใช่ไหมคะ เราย้ายข้างนะ เพื่อจะทำการแก้สมการซะ ย้ายมาไว้ด้วยกันลูก เดี๋ยวเราจะต้องแยกสองวงเล็บแน่นอนนะคะ แต่ถ้าแยกสองวงเล็บไม่ออก เดี๋ยวก็ต้องใช้วิธีทางคณิตศาสตร์อื่นๆต่อไปนะ คราวนี้เราก็จะได้ย้ายมาก็จะได้เป็น ห้าที ยกกำลังสองเนาะนะคะ แล้วก็ลบ ห้าที แล้วก็ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ แน่นอน เอาห้าหารไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็น t กำลังสองนะ ลบ t ลบ สามสิบ อ่ะ ขั้นแรกเราก็ต้องลอง เอ่อ ลองแยกสองวงเล็บก่อนนะคะ แยกได้ไหมนะ นะคะ อ่ะ กระจายไป กระจาย อะไรนะ คูณกันได้ สามสิบ เออ แล้วก็แบบคูณหน้าคูณหลังเงี้ย เราลบกัน เราได้หนึ่งนะคะ ก็มีหกกับห้าเนาะหกและห้า เอ๊ะ อันไหนเป็นเครื่องหมายบวก อันไหนเป็นเครื่องหมายลบ อ่า อันนี้ต้องเป็นลบ ตัวนี้ต้องเป็นบวก ซึ่งตอนนี้เราจะได้คำตอบเป็นสอง สองคำตอบก็คือเป็นบวกหกกับลบห้า ซึ่งเวลาที่เป็นติดลบเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีอยู่แล้วเนาะ อ่า โอเค ดังนั้นเวลาที่เป็นคำตอบเนี่ยก็เลยเป็น t เท่ากับหกนะคะ หกวินาที หกวินาที นั่นหมายความว่าลูกระเบิดลูกนี้นะคะ ลอยนะขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด หก วินาทีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อต่อไปกันบ้างนะคะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าชายคนหนึ่งนะ ยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึก ขว้างก้อนหินมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม ขึ้นไปในอากาศค่ะ อ่า ขึ้นไปนะ ด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ หลังจากก้อนหินหลุดมือออกไปแล้ว หก วินาที อ่ะ ตกลงสู่พื้นนะคะ เขาถามว่าตึกเนี้ยมันสูงเท่าไหร่ อ่ะ คราวนี้ความสูงของตึกคืออะไรเอ่ย เออ ความสูงของตึกคืออะไรคะ ความสูงของตึกก็คือตัวแปร s นั่นเอง คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ เขาให้ตัวแปรอะไรเรามาบ้างเนาะ นะคะ มวลได้ใช้ไหม อ่ะ ไม่เป็นไรเขียนไว้ก่อนได้นะคะ มวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม อ่ะ โยนขึ้นไปนะคะ ความเร็วนะที่โยนขึ้นไปเนี่ยคือ u เท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ เวลาโยนขึ้นไปเดี๋ยวเขาก็ตกลงมาเนาะ อ่ะ เวลาทั้งหมดที่ก้อนหินหลุดออกจากมือเขาเนี่ยคือ หก วินาทีนะคะ ถามว่าตึกเนี้ยสูงจากพื้นดินเท่าไหร่ ก็คือถามหาตัวแปร s นะคะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เด็กๆจะบอก อ้าว มัน มันดูแบบมีตัวแปรเหมือนไม่ครบเลย อย่าลืมค่ะ ค่า g ค่า g นะคะ ถ้าครูวาดรูปนิดนึง มันคือการโยนขึ้นไปเนาะ เออ u g เขาจะมีทิศ ลง ดังนั้นค่า g ของข้อนี้ g ของข้อนี้ก็ต้องเป็น เท่าไหร่คะ เป็นบวกหรือเป็นลบ ต้องเป็น ลบเนาะ g ก็จะเป็นลบนะคะ แทนค่า g ก็จะเป็น ลบสิบ นะ ลบสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองอ่ะ เด็กๆน่าจะพอเห็นแล้วว่าเราควรใช้ กลุ่มนี้นะคะ เพื่อจะหาค่าตัวแปร s นะ สูตรคล้ายๆกับเหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะอ่าหลายๆคนบอกรู้แล้วต้องใช้สูตร s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองนะอ่ะแทนค่าเลยค่ะนะ u ห้านะคะ t หกนะบวกหนึ่งส่วนสอง g อย่าลืมนะคะลบสิบ นะ แล้วก็เวลายกกำลังสองนะคะอ่ะครูขอใส่เลยเป็นสามสิบหกนะคะอ่ะเด็กๆก็จะได้มา อ่าห้า หก สามสิบเนาะ นะคะแล้วก็ลบข้างหลังเนี่ยเป็นลบแน่นอนอ่า สามสิบหกคูณห้า สามสิบหกคูณห้านะคะก็จะได้ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ นะ คำตอบเป็น s เป็นลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ๊ะเราคิดผิดหรือเปล่าทำไม s มันติดลบความสูงของตึกทำไมติดลบ ตัวลบเนี่ยเป็นตัวบอกทิศทางนะคะว่าเราวัดความสูงของตึกคือ u มันขึ้นไง เวลาเราวัดความสูงเราวัดลงถูกไหมดังนั้นคำตอบนี้ถูกต้องแล้วค่ะที่เป็นติดลบนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูข้อต่อไปกันบ้างนะคะ อ่ะ คราวนี้ข้อนี้จะเป็นข้อที่มีวัตถุสองก้อนนะคะเขามีวัตถุสองก้อนด้วยกันอ่ะเด็กๆลองอ่านโจทย์ดูเขาบอกว่ามีก้อนหินสองก้อนนะคะก้อนที่หนึ่งเนี่ยปล่อยให้ตกปล่อยปล่อยแปลว่าอะไรปล่อยแปลว่าไม่มีความเร็วต้นหรือความเร็วต้นเป็นศูนย์นั่นเองนะคะคำว่าปล่อยนะอีกก้อนหนึ่งเนี่ยปา ปาแปลว่าอะไรปาแปลว่ามีความเร็วต้นค่ะนะเขามีความเร็วในการปาลงมาซึ่งเท่ากับสามสิบนะคะแล้วเขาบอกว่า เขาปล่อยจากที่ความสูงเดียวกัน นะคะอ่ะแล้วหลังจากปาเนี่ยนะ เขาปา เขาบอกว่าโดยปา เจ้าการปาเนี่ยนะคะปาหลังจากที่ปล่อยก้อนแรกไปสองวิก้อนที่หนึ่งอ่ะก้อนที่หนึ่งปล่อยลงไปผ่านไปสองวิปาก้อนที่สองตามลงมา ผลปรากฏว่าก้อนหินเนี่ยตก ถึงพื้นนะคะพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยนะอ่ะคำถามครูถามก่อนเวลาเท่ากันไหมคะ เขาบอกว่าตกถึงพื้นพร้อมกันเวลาเท่ากันไหมไม่เท่านะเพราะก้อนที่หนึ่งลงมาก่อนสองวินะคะก้อนที่สองค่อยตามมาสิ่งที่เท่ากันคือความสูงนะคะอ่ะเดี๋ยวครูขอวาดรูปให้ดูนิดนึง นะ เป็นก้อนที่หนึ่ง กับก้อนที่สอง นะคะอ่ะใส่เป็นหนึ่งกับสองแล้วกันอ่ะคราวนี้ก้อนที่หนึ่งเนี่ยปล่อย u เป็นศูนย์ก้อนที่สองเนี่ย ก้อนที่สองเนี่ยไม่ได้ปล่อยปาปาลงมานะความเร็วเป็นสามสิบนะคะคราวนี้มันมีในเรื่องของเวลานักเรียนจะต้องตั้งในเรื่องของเวลานะคะเอ่ออาจจะตั้งได้สองรูปแบบถ้าสมมตินักเรียนให้ ก้อนที่หนึ่งเนี่ยเป็น t ก้อนที่สองเนี่ยเขาตามมาใช่ไหมคะเขาต้องเป็น t ลบด้วยสอง นะแต่ถ้านักเรียนให้ก้อนที่สองเป็น t ก้อนที่หนึ่งก็จะมากกว่าสองวิก็จะเป็น t บวกสองเดี๋ยวครูจะตั้งแบบ t บวกสอง ก้อนที่หนึ่งเนี่ย จะเป็น t บวกสองเพราะลงมาก่อนส่วนก้อนที่สองเนี่ย จะเท่ากับ t นะคะทั้งคู่ใช้ g เป็นบวกสิบ อ่าและสิ่งที่เท่ากันคือ s ค่ะ s เขาเท่ากันนะ เขามีตัวเชื่อมว่า s หนึ่งเท่ากับ s สองเพราะอะไรนะคะเขามีคำบอกไง ที่ความสูงเดียวกัน นะคะถ้าโจทย์แบบนี้สุดท้ายเขาอยากจะรู้ว่า สูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะสูงเท่ากันแต่สูงเท่าไหร่ นะคราวนี้เด็กๆค่ะรูปแบบเนี้ยคือเรารู้ว่าสองตัวเนี่ยเท่ากันนะคะเรามีตัวเวลาเป็นตัวเชื่อมเด็กๆเห็นไหมเอ้ยมี u มี t มี g นะคะ อยากรู้ s แน่นอนแหละเราคงต้องใช้สูตร ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองนะคะแต่เด็กๆจะเห็นว่าเราเราติดตัวแปร t ก็คือเวลาอยู่ เราต้องไปหาตัวแปรเวลามาก่อนแล้วค่อยมาแทนในสูตร หา s ตั้งสมการแบบนี้เลย เราก็กำจัดตัวแปรที่ตัวแปร s ออกออกก่อนเนาะก็คือจับให้เท่ากันนะคะแล้วหาตัวแปร t พอได้ t มาแล้วก็เอามาแทนในตัวแปร s นะคะอ่ะตั้งสมการเลย s หนึ่งเท่ากับ s สองนะคะก็แทนครูขอเขียนเป็นอย่างนี้นะ ut บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ gt กำลังสองวงเล็บหนึ่งหมายความว่าทั้งวงเล็บเนี่ย แทนของก้อนที่หนึ่งหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็น ut บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ gt ยกกำลังสองอันนี้ ของก้อนที่สองหมดเลยนะอ่ะค่อยๆแทนลูก ut ก้อนที่หนึ่งเป็นศูนย์ค่ะบวกหนึ่งส่วนสอง g สิบ t นะคะ t ยกกำลังสองคือ t บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนฝั่งนี้ สามสิบ t นะคะ สามสิบ t เพราะเขามีความเร็วต้นสามสิบอ่ะ บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ g เป็นสิบและ t สองก็เป็น t นะเด็กๆค่อยๆคิดเลขนะคะค่อยๆคิดเลขอันนี้จะได้เป็นห้าเนาะ แล้วก็เด็กๆคะหน้าบวกหลังยกกำลังสอง หน้าบวกหลังยกกำลังสองก็จะเป็นหน้ากำลังสองก็คือ t กำลังสองเนาะ บวกสองหน้าหลัง สองคูณ t คูณสองนะคะก็เป็นบวกด้วย สี่ t แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะก็คือสองกำลังสองก็คือสี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น สามสิบ t นะคะ แล้วก็บวกด้วย ห้า t ยกกำลังสอง เด็กๆย้าย ห้า มาลูก ย้ายมาหาร นะคะ ย้ายมาหารซะนะ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการตัวเลขกับตัวแปรต่างๆเหล่านี้นะคะ ย้าย ห้า มาหาร ห้า หก สามสิบ เนาะ อันนี้ก็เป็น ห้า หนึ่ง ห้า อ่ะ คราวนี้เด็กๆเห็นแล้ว ตัวแปรอะไรตัดได้คะเนี่ย t กำลังสอง t กำลังสอง ย้ายมา หายแล้วนะคะ อ่ะ เด็กๆย้ายตัวแปร t กับ กับตัวเลขนะคะ เราก็จะได้เป็น เอ่อ ย้าย สี่ t มาเนาะนะคะ ได้เป็น สอง t สอง t นะคะ เท่ากับ สี่ ดังนั้น t จะเท่ากับ สอง นะคะ สอง วินาที คราวนี้ เราจะเอาตัว t เนี่ยไปแทนในสมการ เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง ก็ได้นะคะ แต่ดูครูดูแล้ว เอ่อ อ่ะจริงๆก็ง่ายพอๆกันแหละ แทนในไหนก็ได้นะคะ อ่า เราแทนใน เอส สอง แล้วกันเนาะ แทน t เท่ากับ สอง นะคะ ใน เอส สอง อ่ะ เอส สอง ของเราเนี่ย ก็คือ สามสิบ t สามสิบ t t คือ สอง เนาะนะคะ เนี่ย แทน แทนในเนี่ยค่ะ นะ แทนในตัวนี้เลย สามสิบ t นะคะ บวก หนึ่งส่วนสอง g ก็คือ สิบ แล้วก็ t กำลังสองนะคะ ก็คือ สี่ อ่ะ เราก็จะได้เป็น หกสิบ นะคะ บวกกับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ นะ ก็จะได้เป็น แปดสิบ เมตรนะคะ อันนี้ก็คือความสูงของตึก เช่นเดียวกัน ถ้าหนูบอกว่าหนูไม่อยากแทนใน เอส สอง ใช่ไหม หนูจะเอา t ไปแทนใน เอส หนึ่ง ก็ได้ จริงๆก็ได้คำตอบเท่ากันแหละค่ะ อันนี้ถ้าเราแทนเป็น สอง บวก สอง ใช่ไหม สี่ สี่กำลังสอง สิบหก สิบหกคูณห้า ก็ ก็ได้เท่ากัน แปดสิบ นะคะ อ่ะ คราวนี้อันนี้ก็คือโจทย์ในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะคะ คราวนี้เด็กๆลองมาดูในเรื่องของกราฟกันบ้างนะคะ กราฟเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์จากกราฟนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง อย่างนะ ก็คือดูในเรื่องของความชันกราฟ กับในเรื่องของพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ซึ่งครูเชื่อว่าเด็กๆอ่ะเรียนในทั้งความชันและพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมาจากวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ คราวนี้เราถูกเอามาใช้ในเรื่องของกราฟการเคลื่อนที่อย่างไรบ้างนะคะ กราฟการเคลื่อนที่หลักๆก็จะมีกราฟ เอส ที เอส ที นี่เป็นได้ทั้งระยะทาง แล้วก็การกระจัดเลย แล้วก็ วี ที ก็จะมีทั้งอัตราเร็วความเร็วนะคะ เทียบกับเวลา แล้วก็อีกอันคือ เอ ที นะคะ ก็คือความเร่งเทียบกับเวลา ซึ่งกราฟแต่ละอันเนี่ย มันก็จะมีความหมายของเขาอยู่นะคะ ว่าพื้นที่ใต้กราฟหรือความชันของเขาเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ คราวนี้ ความชัน ความชันหายังไงอะทบทวนนิดนึงหาจาก เดลต้า y นะคะ ก็คือความต่างของแกน y หารเดลต้า x ก็คือความต่างแกน x ส่วนพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยแล้วแต่รูป บางรูปเป็นสามเหลี่ยม บางรูปเป็นสี่เหลี่ยม บางรูปเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เลยนะ ถ้านักเรียนจำสูตร คางหมูไม่ได้ ก็ให้ตัดในอย่างเงี้ย ก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งชิ้น แล้วก็สามเหลี่ยมหนึ่งชิ้นนะคะ ก็สามารถคิดได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของกราฟดูบ้าง อย่างโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าวัตถุหนึ่งนะคะ เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะคะ อธิบายได้เป็นกราฟดังนี้ อ่ะ คราวนี้ เราจะเห็นว่าเขาถามเกี่ยวกับเรื่องการกระจัดระยะทางความเร็ว อัตราเร็วความเร่งนะคะ วัตถุไปไกลได้สุดเท่าไหร่ นะ คราวนี้อันนี้เป็นกราฟ v กับ t ค่ะ เป็นกราฟ vt นะ เป็นกราฟ vt ซึ่งกราฟ vt เนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ กราฟ vt เนี่ยความชันของกราฟจะเป็นความเร่ง ส่วนพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ส่วนพื้นที่ใต้กราฟเนี่ย ก็จะเป็นระยะทางการกระจัดก็ได้แล้วแต่เราดู ถ้าเราดูแบบระยะทางเนี่ย เราก็ดูดูหมดเลย พื้นที่ใต้กราฟที่ติดลบก็ถือว่าเป็นระยะทาง เพราะว่าระยะทางเนี่ยไม่ว่าเดินไปเดินกลับนับหมด แต่ถ้าเราดูการกระจัดเนี่ยพื้นที่ใต้กราฟที่ติดลบแปลว่าอะไร แปลว่ามีการเดินย้อน นักเรียนพอจะสังเกตเห็นไหมว่าเรามีพื้นที่ใต้กราฟแบ่งแล้วดูเป็นกี่รูปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประมาณ สามรูปนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะขอคิดเลย รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งเด็กๆเห็นไหมนะคะ เป็นรูปแบบเป็นคางหมูเนาะนะคะ เป็นรูปคางหมู พื้นที่รูปหนึ่ง พื้นที่รูปที่หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ สูตรคางหมูหนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกของด้านคู่ขนานนะคะ อันไหนด้านคู่ขนาน อันนี้สิบเนาะ อันนี้ยี่สิบ นะคะ ก็เป็นสามสิบอ่ะครูเขียนค้างไว้ให้ก่อนสิบ บวกยี่สิบนะคะ คูณสูง สูงคืออะไร สูงคือความห่างของด้านคู่ขนานก็คือหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่ง อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์มาเป็น หนึ่งส่วนสองคูณสามสิบคูณหนึ่งก็คือสิบห้านะคะ หน่วยเป็นเมตร พื้นที่สองอ่ะ พื้นที่รูปที่สอง พื้นที่รูปที่สองครูใช้เป็นสีเขียวแล้วกันเนาะนะคะ เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสูตรคือหนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง อันนี้จะเห็นว่าสูงอ่ะยี่สิบ นะ แล้วฐานก็เท่าไหร่เอ่ย ฐานก็คือไม่ใช่สามนะคะ หนึ่งมาถึงสามก็คือสอง นะ อันนี้เราก็จะได้เป็นยี่สิบ นะคะ หนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบคูณสอง พื้นที่สาม อ่ะ ครูจะยังไม่ใส่เป็นค่าลบนะ อ่ะ พื้นที่ที่สามนะคะ พื้นที่ที่สามคือตรงนี้ นะ พื้นที่ที่สามก็คือ เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน หนึ่งส่วนสองนะ คูณฐานนะคะสามถึงห้าก็คือสองเนาะแล้วก็คูณสูงก็คือยี่สิบ นะคะอ่ะอันนี้ครูยังไม่ใส่เป็นค่าลบนะนะคะ อันเนี้ยก็ได้พื้นที่เท่ากับ ยี่สิบเหมือนกันอ่ะแต่ว่าดูดูในรูปนักเรียนเหมือนจะรู้สึกว่าแบบรูปพื้นที่สามมันเล็กกว่าใช่ไหมคะเราเราดูที่ค่าเป็นหลักเนาะนะคะ หนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบคูณด้วยสอง นะคะอันนี้ก็ได้ยี่สิบเมตรเหมือนกัน อ่ะคราวนี้การกระจัดของวัตถุนะคะการกระจัดเนี่ยเราจะไม่นับการเดินย้อนซึ่งถ้าจากกราฟเราจะเห็นว่าอันเนี้ย V ที่ลบหมายถึงแบบเป็นการถอยหลังนะคะดังนั้นการกระจัดของเราเนี่ยก็เลยจะเป็น พื้นที่ใต้กราฟของอันไหนบ้างของพื้นที่หนึ่งบวกสองแล้วลบด้วยสาม นะคะหนึ่งบวกสองแล้วลบด้วยสามนะเพราะสามมันเป็นการเดินถอยหลังอะ่ะ ก็จะเป็น สิบห้านะคะบวกยี่สิบลบยี่สิบก็ได้เป็นสิบห้าเมตรแล้วระยะทางล่ะระยะทางนับทั้งหมดค่ะนะคะก็จะเป็นพื้นที่ใต้กราฟ นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งบวกสองบวกสามนะสิบห้า บวกยี่สิบแล้วก็บวกยี่สิบเดินถอยหลังก็นับเป็นระยะทางด้วยนะคะ อ่าก็จะเป็นห้าสิบห้าเนาะ ห้าสิบห้านะคะห้าสิบห้าเมตรสิบห้าบวกยี่สิบบวกยี่สิบ ความเร็วความเร็วคืออะไรความเร็วก็ต้องดูจากการกระจัดหารด้วยเวลานะคะอ่ะอันนี้ ครูเขียนสัญลักษณ์เวกเตอร์ด้วยเลยเนาะ v เท่า s นะคะเวกเตอร์ส่วนด้วย t ก็คือสิบห้าหารด้วยช่วงเวลานี่ค่ะห้าวิหารห้า นะก็เท่ากับสามเมตรต่อวินาทีนะคะแต่ถ้าเป็นอัตราเร็วล่ะอัตราเร็วนะคะอัตราเร็วก็คือเอาระยะทางนะ นะคะพวกนี้คือเป็นสเกลาร์ไม่ต้องใส่เวกเตอร์นะหารด้วยเวลานะคะก็เป็นห้าสิบห้าหารเวลาห้านะคะก็ได้เป็นสิบเอ็ด เมตรต่อวินาทีนะข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะถามหาถึงความเร่งถามหาถึงความเร่งนะความเร่งณวินาทีที่โอ้ สองจุดหกหกสองห้า มันอยู่ตรงไหนอะคะนักเรียน สองจุดหก อันนี้วินาทีที่สองอันนี้วินาทีที่สาม สองจุดหกสองห้า โอ้น่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วเราจะหายังไงดีนะคะเขาคือเส้นตรงเดียวกันเด็กๆดังนั้น การหาความเร่งคือหาความชันนะคะหาความชันเด็กๆสามารถใช้เส้นตรงนี้ได้เลยตั้งแต่วินาทีที่หนึ่งถึงวินาทีที่สามเนี่ยเท่ากันหมดเลย คือเขาจะถามว่าวินาทีที่หนึ่งวินาทีที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีที่สอง สองจุดห้า หรือวินาทีที่สามเนี่ย ทุกวินาทีนะตอนเนี้ยที่อยู่บนเส้นเดียวกันเนี่ยนะคะอยู่บนเส้นตรงที่มีความชันเดียวกันเนี่ย จะมีความเร่งเท่ากันหมดนะดังนั้นอันเนี้ยก็จะหา ความเร่งนะคะ จาก เดลต้า y คือเดลต้า v นะหารเดลต้า x นะคะก็คือเดลต้า t นะหารด้วยเวลานะคะเดลต้า v ของเรา เราดูที่สามแล้วกันเนาะ นะสามวินะคะความเร็วเป็นศูนย์ จุดเริ่มต้นคือหนึ่งความเร็วเป็นยี่สิบนะก็จะเป็นศูนย์ลบ ยี่สิบนะคะหารด้วยช่วงเวลา ช่วงเวลาจุด สุดท้ายของเราคือสามจุดเริ่มต้นที่เราพิจารณาคือหนึ่งนะก็จะเป็นสามลบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นลบยี่สิบหารสองลบยี่สิบหารสองก็ได้เป็นลบสิบคราวนี้เด็กๆจะเห็นว่าอ๋อเอ้ยมันติดลบซึ่งถูกแล้วเนาะความชันที่เป็นเฉียงแบบนี้ก็คือเป็นค่าติดลบนะคะคราวนี้ต่อไปต่อไปข้อสุดท้ายของเรานะ วัตถุนี้นะคะไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่เอ๊ะคำว่าไกลที่สุดการกระจัดหรือเปล่า เออ หรือว่าคือระยะทาง คำว่าไกลที่สุดคือเดินไปก่อนที่จะย้อนกลับมาค่ะเด็กๆพอนึกภาพไหมเดินไปก่อนที่จะย้อนกลับมาอันนี้เป็นการเคลื่อนที่แนวตรงแสดงว่าการเดินไปก่อนย้อนกลับคือพื้นที่หนึ่งบวกพื้นที่สองนะคะนะไกลสุด นะไกลสุดนะคะคือพื้นที่หนึ่งบวกสองนะนะคะก็คือสิบห้าบวกยี่สิบเท่ากับ สามสิบห้าเมตร นะคะนะ การเคลื่อนที่นะคะในแนวตรงซึ่งเราเรียนในแนวราบแล้วก็ในแนวดิ่งไปนะแล้วก็กราฟการเคลื่อนที่เล็กๆน้อยๆนี้นะคะและในวันนี้นะคะเราก็จะจบในเรื่องของการเคลื่อนที่นะในแนวราบแนวดิ่งนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูต่อไปว่าในครั้งต่อไปนะคะเราจะเรียนในเรื่องของเรื่องอะไรนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ